โสตถิเตโหนตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้สามเณรบามบรรยายธรรมเรื่องรักตัวเอง การที่เราจะรักอะไร ตัวเราเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ต้องรักตนเองให้ได้เสียก่อน จึงจะรักสิ่งอื่นรักคนอื่นได้ ดังเช่นลูกเณรได้เกิดมา ก็ด้วยสัญญารักที่เริ่มต้นจากพ่อก่อที่แม่ แล้วทั้งสองก็ทนุถนอม ฟูมฟักรักนี้ตลอดมา สามเณรสัมผัสได้ถึงความรักของพ่อแม่ ครูอาจารย์อยู่หลายครั้ง เท่าที่จำได้คือความรักที่ผู้เป็นแม่ได้มอบให้ แม่จะสอนให้ลูกเณรรักกฎระเบียบ รักความถูกต้อง สิ่งไหนผิด สิ่งไหนไม่ถูก แม่จะพร่ำสอนตลอดเวลา มีครั้งหนึ่งที่ลูกเณรทำแก้วแตก แล้วลูกเณรโกหกแม่ว่าลูกเณรไม่ได้ทำแก้วแตก แต่แม่จับได้ แม่ก็เลยให้สารภาพยอมรับ แล้วก็ได้ว่ามันไม่ดี ต่อไปนี้อย่าทำอย่างนี้อีกนะ อย่าโกหกอีก ลูกเณรได้ตระหนักถึงคำสอนของแม่ตลอดมา แม่ใส่ใจเรา รักเรา หวังดีกับเรา อยากให้เรากล้ายอมรับสิ่งที่ตัวเองทำผิด และโกหกแม่ ตั้งแต่วันนั้นลูกเณรก็ไม่เคยโกหกอีกเลย จนมาวันนี้ ลูกได้บวชเป็นสามเณร ทำให้เข้าใจความรักของแม่มากขึ้น ว่าสิ่งที่แม่พร่ำสอน แม่ไม่อยากให้ลูกเณรทำร้ายตัวเอง ด้วยการมีนิสัยโกหก การที่ได้บวชเรียน ทำให้ลูกเณรได้เข้าใจ ได้มีบทเรียนที่จะรักตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองคืออะไร คือการที่เราสามารถจะรับสังยามนี้ไปปฏิบัติให้ได้เสียก่อน คือ หนึ่ง รักษากาย คือสิ่งมีพิษไม่กิน สิ่งผิดกฎหมายไม่ทำ สอง รักษาใจ ด้วยการมีศีล มีธรรมะ มีสติคุ้มครองใจ สาม รักษาหน้าที่ ด้วยการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด วันข้างหน้า ลูกเณรจะต้องรักตัวเองให้เป็น รักคนอื่นให้ได้ ลูกเณรต้องขอบคุณโยมพ่อโยมแม่ ขอบคุณโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ขอบคุณคณะพระอาจารย์ทุกรูป ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนทำให้ลูกเณรได้เรียนรู้จะรักตนเอง ลูกเณรได้เรียนรู้ว่า ถ้าเรารักตนเองอย่างถูกต้องด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี เท่ากับว่าเราได้รักคนอื่นด้วย เหนี่ยวจิตใจ มีความรักความเข้าใจในตนเองมากขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องการรักตนเองว่ารักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี วันนี้ลูกเณรบรรยายธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ขออำนวยพรให้โยมพ่อโยมแม่และท่านสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ อายุขอให้มีอายุยืนยาว วรรณะขอให้มีผิวพรรณผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขทั้งกายใจ พละมีกำลังเข้มแข็งแข็งแรง โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
สาธุ